เรียนประธานที่เคารพ ผมคุณากร มณฑีไรทนายไว้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร คนบางใหญ่ เขตอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีพรรคก้าวไกลครับ วันนี้ผมขอสนับสนุนให้สภาผู้แทนราษฎรนะครับตั้งกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษา การเปิดสถานบันเทิง แบบครบ วงจรนะครับ Entertainment Complex ด้วยประการดังนี้นะครับ 1. เราก็รู้กันอยู่แล้วนะครับว่าบ้านเมืองนี้ก็มีบ่อนเปิดกันทั่วไปนะครับ หมู่ผู้เล่นเนี่ยก็ทราบดีอยู่แล้วว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับก็เล่นกันเป็นปกติเล่นกันเป็นประจำนะครับแต่สิ่งที่รัฐเสียเนี่ยก็คือไม่มีโอกาสในการเก็บภาษีนะครับแถมยังผิดกฎหมายนะครับใครไปเล่นก็ต้องโดนจับนะครับหากนำขึ้นมาบนดินนะครับทำให้ถูกกฎหมายเนี่ยเราก็สามารถเก็บรายได้เข้ารัฐนะครับ ก็อาจจะเป็นเรื่องที่ดีนะครับ2นะครับเรื่องหวยใต้ดินนะครับก็เล่นกันปัจจุบันครับ100คูณ100เคยได้ยินกันไหมครับรูด4รูด7รูด2เคยได้ยินกันไหมครับเงินสะพัดนะครับอันนี้ผมดูตามข่าวเป็นแสนล้านแต่ ต่อแสนล้านต่อเดือนนะครับ พนันบอลก็มีนะครับได้ยินกันในชีวิตประจำวันไหมครับแมนยูต่อลิเวอร์พูลลูกควบลูกครึ่ง นะครับสเปอร์ต่อลิเวอร์พูล2ลูกอะไรอย่างนี้นะครับก็ได้ยินกันเป็นเรื่องปกตินะครับถ้าการพนันเหล่านี้ถูกกฎหมายทุกอย่างถูกจัดระเบียบจดทะเบียนให้ถูกต้อง รัฐจะได้จัดเก็บภาษีนะครับ อีกมากมายลดปัญหาส่วยไปในตัวนะครับงวด31ตุลาคมนี้นะครับ ถ้าประชาชนคิดกันนะครับก็ยังคงรอความหวังนะครับเศรษฐกิจไม่ดียังไงคนก็ยังมีความหวัง มีไว้หล่อเลี้ยงชีวิตนะครับก็เป็นสัจธรรมทั่วไปนะครับ3นะครับเงินหมุนเวียนภายในประเทศเนี่ยถ้าเรามีการเปิดเสรีเนี่ยก็อาจจะทำให้เงิน ในประเทศไม่รั่วไหลไปประเทศอื่นนะครับไม่ต้องไปปอยเป็ดไม่ต้องไปมาเก๊านะครับไม่ต้องไปมารีนาเบย์หรือจะหรูหราก็ไปลาสเวกัสอย่างนี้นะครับไม่ต้องครับ เราให้ต่างชาติเข้ามาเล่นที่นี่กันดีกว่านะครับเปลี่ยนจากเงินไหลออกเป็นเงินไหลเข้าน่าจะดีกว่า4นะครับเป็นการกระตุ้นส่งเสริมการจ้างงานนะครับ รวมถึงธุรกิจที่ใกล้เคียงด้วยนะครับก็จะได้อานิสงส์เช่นดารา นายแบบนางแบบนะครับธุรกิจการถ่ายทำภาพยนตร์หรือแม้จะเป็นธุรกิจ ทางอาหารการทำอาหารก็จะเติบโตได้อย่างต่อเนื่องนะครับ5นะครับนักท่องเที่ยวที่มาเมืองไทยนะครับ เมื่อเขาทราบว่าเฮ้ยเมืองไทยมีคาสิโนเหมือนกันก่อนกลับอยากจะเสียวเสี่ยงโชค ก็เป็นความคิดที่ไม่เลวนะครับ6นะครับ ฝากเรื่องการทำให้การพนันพื้นบ้านให้ถูกกฎหมายได้จริงสอดคล้องกับปัจจุบันนะครับลดปัญหาส่วยปัญหาการติดสินบนเจ้าหน้าที่ และจะให้ดีที่สุดควรศึกษาและปรับปรุงพระราชบัญญัติการพนันพ.ศ. 2478 นะครับเพราะว่าการพนันบางอย่างผมก็ไม่รู้จักนะครับแต่ว่า บุคคลคนสมัยก่อนยังอาจจะรู้จักนะครับอีโปงครอบโยนจิ่มขลุกขลิกจับยี่กีเต้าทุกอย่างขอโทษนะครับน้ำเต้าทุกอย่างนะครับ ก็ผมก็ไม่ทราบเล่นยังไงเหมือนกันนะครับ ก็ ฝากไปศึกษาไปพิจารณาดูนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย สิ่งที่ต้องพิเคราะห์พิจารณ์ให้รอบด้านนะครับถ้าจะทำให้ถูกกฎหมายนะครับหนึ่ง ต้องศึกษาว่ามันส่งผลกระทบต่อ การมอมเมาลุ่มหลงมัวเมาของประชาชนของคนไทยหรือไม่นะครับ เป็นจุดเริ่มต้นของผู้เพิ่งเริ่มบรรลุนิติภาวะที่คิดว่า เรือเล็กต้องออกจากฝั่ง จนต้องฝากความหวังไว้ที่คาสิโน หรือไม่นะครับ จะเป็นการสร้างค่านิยมที่ผิดหรือไม่นะครับสองเปิดที่ไหนเมื่อไหร่ ก็เป็นเรื่องที่น่าคิดหากเปิดหลายจังหวัดก็ต้องมีการศึกษาให้ดีเปิดบางจังหวัดความเจริญก็อาจกระจุกตัวเป็นเรื่องว้าวุ่นวุ่นวายใจไม่ใช่น้อยนะครับ ถ้าเราเปิดที่จังหวัดอ่างทอง พัทยาก็ดีเชียงรายก็ดี จังหวัดนั้นจะได้ประโยชน์อยู่จังหวัดเดียวหรือไม่ นะครับ จังหวัดอื่นจะเศร้าหมองหรือเปล่านะครับ 3ต้องมีการทำประชาพิจารณ์หรือต้องทำวิจัยเชิงคุณภาพหรือเชิงปริมาณกับประชาชนในพื้นที่เพิ่มมากขึ้นหรือไม่อย่างไรนะครับ 4. คาสิโนอาจเพิ่มปัญหาอาชญากรรมหรือทำให้ประชาชนมีหนี้สินลุงลังไร้ความหวังไร้สิ้นศรัทธา เมื่ออกกัดหนองนั่งหมองดั่งคลองแสนแสบประชาชนอาจต้องจบชีวิตตัวเองเพราะหาทางออกไม่ได้นะครับ ทั้งหมดที่ผมได้อภิปรายไปนะครับ ผมยืนยันนะครับว่าผมสนับสนุนให้มีการตั้งกมธ.วิสามัญเพื่อศึกษาญัตติดังกล่าวนะครับ แต่ควรศึกษาทั้งด้านบวกและด้านลบให้รอบด้าน ย้ำนะครับย้ำนะครับ ผมสนับสนุนการตั้งกมธ.วิสามัญเพื่อศึกษาญัตติ Entertainment Complex แต่ผมยังไม่ได้บอกนะครับว่าสนับสนุนให้เปิดสถานบันเทิงแบบครบวงจรนะครับผมให้ศึกษานะครับ ครับคุณากรทนายไว้คนบางใหญ่ ขอบคุณครับ